เอาตั้งใจตั้งใจถือว่าเป็นบุญวาสนาของหนูที่ได้มีโอกาสได้ถ่ายทอด เฮ็ดให้ดีที่สุด คันเฮาตั้งใจแล้วเฮาเฮ็ดดีที่สุดเนี่ย มันก็เป็นต้นไปครึ่งหนึ่งแล้วครูบาอาจารย์เพิ่นนึกถึงหน้าเพิ่นไว้นะครับบ่ว่าจะเป็นศิลปินต้นฉบับ แม่ครูแม่ฮันนี่ พ่อครูดาวบันดอนนะครับอาจารย์นมผู้ไทยผู้เป็นประสาน ดนตรีเพิ่นเฮาได้ ร้องตามนี่ก็ย้อนเพิ่นเหมือนกันซะนึกถึงเพิ่นนะ เดี๋ยวอัน ครูบาอาจารย์เพิ่นสิอยู่ปากเฮาใส่ดอก
ให้ดีกว่าดีกว่าตายังก่อน ตา
<laughs> ตาเงืด
ตุ่ม ตาดีกว่าตาเงินต้องทุยทุยทุยใส่หลด
<laughs>
ทีนี้พูดถึงพ่อดาวบ้านดอนหน่อยก็ขอ
ขอพรคุณตาก่อนลูก
พรพ่อดาวบ้านดอนหน่อยลูก
ขอพรคุณตาดาวบ้าน
คุณตากับคุณ
คุณตาดาว
ดอน
ยาย
บ้านดอน
ขอพรคุณตากับคุณยาย
คุณยายด้วยนะคะ
คุณยายด้วยนะคะ
<laughs> อ้าวทีนี้ระลึกถึงแม่ฮันนี่ศรีอีสานลูกผู้เป็นบรมครู
ขอพรไปด้วย
นะ ขอน้ำแม่นี่ก้อนเอาให้หนูตั้งใจนะลูกนะ
เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
ให้สมกับที่
ตอนมันมีชีวิตอยู่
บรมครูท่านเมตตาหนูแล้วก็
แม่ฮันนี่นะ บอกผมบ่เห็นตั้งเป็นเด็กน้อยอยู่
เชื่อ ในความมุ่งมั่นตั้งใจของหนู
เจ้าก็เฒ่าแล้วเนาะว้ายหาว่า ผมจะไปดำหน้าอยู่กัน
ขอให้หนูตั้งอกตั้งใจนะลูกนะ
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอยากให้แบ่งปันร้อยพันหญิงงามตาเตือรักเดียวให้โลกเขาลือผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่ให้รักจริง อย่าเชื่อแค่เขาปาก วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยมรักแท้ใช่รักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน หัวใจนั้นผู้ใดรับบ้านก็เสียใจคันแม่นขายก็ขายให้น้องขายห้องเท่าใดรับสวยถึงแม่นมันแพงขายแต่แดงมาเลยอายขายทั้งรักขายทั้งรูปรอที่ก็สบายไปสอนก่อนผัว กลัวอายจะรักลวงกลัวดวงไม่สมพงพี่ กลัวอายไม่ปราณี กลัวพี่ว่าเป็นเพียงทางผ่านรู้ไหมใครที่ทรมานสิ้นลมปราณขอฝากใจเพียงเธอ ละเมอหลายคืนหลายครั้งแล้วกับ
น้องขึ้นมาลูก เดินขึ้นมาลูกเดินขึ้นมา พอแล้วไม่เป็นไร
เกิดอะไรขึ้นนะ
จบแล้ว จบแล้ว ได้ตามอีแม่บอกแล้ว อยากให้ลำวอนพี่มีรักเดียวให้
พ่อไม่หมด
ไม่ดังเลยวันนี้แม่
โอ้ แปลกเลย